เมื่อวานพรรครวมไทยสร้างชาติออกแถลงการณ์
ค่ะ
ย่อได้สองประเด็น
อืม
ไฮไลท์ก็มีแค่สองประเด็นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่หนึ่งยืนยันสนับสนุนผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลอันดับหนึ่งอันนี้ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ประเด็นที่สองน่าสนใจ
อันนี้เลยไฮไลท์
ประเด็นที่สองน่าสนใจไปดูประเด็นที่สองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปดูประเด็นที่สองกันนะครับ
เขาประกาศจุดยืนแบบนี้ค่ะ พรรครวมไทยสร้างชาติยืนยันที่จะดำเนินการต่างๆ ตามนโยบายดูแลประชาชนของกระทรวงเดิม ที่รับผิดชอบในรัฐบาลที่แล้วให้ดียิ่งขึ้น เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและประเทศชาติต่อไป แปลว่าอะไรคะพี่ดนัย
แปลว่าตีกันสลับกระทรวง
คือขอกระทรวงเดิมทุกอย่างอย่ามาเปลี่ยนนะ อย่ามาดึงกระทรวงพลังงานหรือดึงอะไรไปใช่ไหมคะ อืม
ก็เข้าใจได้ดังนั้น
แล้วว่างหนึ่งตำแหน่งก็ขอด้วยนะเก้าอี้เดี๋ยวจะแต่งตั้งคนไปเสริม
แต่เพื่อให้ชัดเจนเราจะต่อสายไปที่
คุณวิทยาแก้วพระใดค่ะ รองหัวหน้าพรรครทสชหรือรวมไทยสร้างชาติ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวิทยา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ครับผมแกะรอยจากแถลงการอย่างเป็นทางการของพรรคเมื่อวานนะครับ ประเด็นแรกประเด็นแรก ไม่มีอะไรก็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 โอเคยกมือให้นายกอุ๊งอิ๊งจบไม่มีอะไร
วันนี้โหวตให้อืม
ประเด็นที่สองน่าสนใจอ่านแทบตายจับความได้ว่าเป็นการตีกันสลับกระทรวงอันนี้ผมจับประเด็นถูกไหมครับ
อืม
เออน่าจะตรงฮะ
น่าจะตรงนะ
น่าจะตรงเลยห้ามแตะห้ามยุ่ง
อ่านอย่างคุณดนัยฮะ
ห้ามเปลี่ยนกระทรวง ใช่ไหมคะ
ตกลงกระทรวงที่ห้ามแตะ
ครับ
ก็คือพลังงานหรือกระทรวงอุตสาหกรรมที่ห้ามแตะครับหรือห้ามแตะทั้งสองกระทรวงฮะ
ก็ ผมคิดว่า ก็ถ้าอ่านตามถ้อยคำอย่างคุณดนัยว่าก็ต้องทั้งสองกระทรวงครับ
เออ
ทั้งสองกระทรวงแต่คราวนี้
พลังงานอุตสาหกรรม
ต้องครับ
ระดับช่วยว่าการขณะนี้ขณะนี้ช่วยว่าการเรามีช่วยว่าการพาณิชย์อยู่หนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งเดิมนั้นเป็นช่วยว่าการคลังแล้วมันก็ว่างอยู่
ครับ ค้างอยู่ ครับ
ใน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 ส่วนของช่วยว่าการยังยืนยันสองกระทรวงนั้นอยู่หรือเปล่าหรือว่าคุยกันได้ยกเว้นว่าการที่คุยกัน่ไม่ได้
ครับ เอ อ ความเป็นผมนะครับ
ฮะ
ค่ะ
ก็ต้องถือว่าต้องยืนยันรัฐมนตรีช่วยอีกสองกระทรวง
อ๋อ สองว่าการกับสองช่วย
สองเนี่ยได้แน่ๆสองเนี่ยได้แน่ๆแต่จะช่วยที่ไหน
ครับ
นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ก็คุยกัน
แสดงว่าสองว่าการพลังงานอุตสาหกรรมไม่คุยแต่ช่วยว่าการสองกระทรวงกระทรวงไหนคุยกันถูกไหมฮะ
ครับ
อ๋ออย่างนี้ก็ง่ายสิ
อืม
อย่างนี้ก็ง่ายขึ้นเยอะจริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะง่ายขึ้นเยอะแต่คราวนี้แต่คราวนี้ผมเข้าใจว่า ถ้าจะมีการสลับน่าจะมีการสลับในส่วนของช่วยว่าการพาณิชย์แล้วก็ช่วยว่าการคลังถ้าจะสลับนี่ในพรรคคุยกันหรือยังว่าจะจะไปสลับอะไรกันอย่างไรอยากได้ที่ไหนไม่อยากได้ที่ไหน
อ๋อยังครับยังไม่ได้คุยกันนะ
ยังเลยเหรอฮะ
ถ้าจะมีคุยกันน่าจะบ่ายนี้หลังจากโหวตเสร็จนะครับ
อ๋อฮ่าฮ่า
อ๋อหลังจากโหวตนายกเสร็จอืม
ที่ที่ที่บ่ายนี้คุยกันหมายถึงคุยกันในพรรคก่อนหรือว่าคุยกันในวงใหญ่เลย
เอ่อคุยในในกรรมการบริหารนะผมคิดว่าคงคุยอย่างในนั้นนะว่าจะเอาอย่างไง
อ๋อในในใน
หรือจะมอบการตัดสินใจให้ใครไปดำเนินการนะ
ครับ
ในทางการเมืองมันก็ยกขบวนทั้งหมดไปนั่งเจรจาไม่ได้นะ
อ๋อครับใช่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 
คุยแล้วก็ต้องให้ให้คือคนดำเนินการไป ดำเนินการก็เขาต้องมีอำนาจเต็มในการตัดสินใจได้นะ
อืมใช่ใช่ใช่
หลักอยู่ตรงนั้นอยู่ที่จะให้ใครแค่นั้นเองนะครับ
ครับครับแต่แต่คราวนี้ ถ้ามีข้อเสนอให้รวบสองสองช่วยว่าการเป็นหนึ่งว่าการแล้วยกว่าการกระทรวงกลาโหมนะให้เนี่ยเอาไหมฮะ
อย่าอย่ามาถามผม มันยังไม่เกิดว่าไปนะ
อืม ดีลนี้โอเคไหมคะ
มันก็ต้องถ้าเกิดมันไม่เดี๋ยวไปช้าๆ
อืม
คือถ้าจะเกิดมันก็ต้องมีเหตุผลอธิบายกัน
ฮะ
อ๋อมีเหตุผลอธิบายอืม
แต่วันนี้ยังไม่มีสัญญาณแบบนี้นะ
ฮะ อืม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 
ก็อย่าไปสันนิษฐานให้มันหาเรื่องทะเลาะกัน
ไม่ได้ทะเลาะกันเลย solution นี้ถ้าพรรครวมไทยสร้างชาติโอเคพรรคเพื่อไทยเขา
ก็จบ
happy
อืมก็จบง่าย
นะ
แต่แต่แต่ในมุมส่วนตัวแล้วกันในมุมส่วนตัว
ครับ
ในความที่เป็นนักการเมืองที่อยู่มานานเห็นอะไรมาเยอะ รวบสองช่วยว่าการเพื่อให้ได้หนึ่งว่าการแล้วเป็นว่าการกลาโหมในบริบทการเมืองปัจจุบันเนี่ยน่าสนใจไหมเอาเอาเอาส่วนตัว
ครับ เออเอาส่วนตัวนะครับถ้าได้อย่างนั้นผมว่าเพื่อนก็ยกให้เยอะนะ
เพื่อนยกให้เยอะเหรอคะ
อยู่ที่เราจะตัดใจเออใช่
อืม
อยู่ดีๆก็ให้
กลาโหม
พรรคขนาดนี้เออเป็นรัฐมนตรีว่าการสามกระทรวงนี่เป็นเรื่องที่มันได้เยอะนะ
มันได้เยอะ
เออ
อืม
เออ คือเราอย่าไปคิดเอาเองเขายังไม่เสนออะไรขึ้นมาพอคิดเอาเองมันก็มีความสุขนะแต่ผมมันผมว่าเออให้มันเป็นเรื่องจริงนะ
ฮะ
แล้วก็ค่อยตัดสินใจนะ
ฮะฮะ
อย่างคุณดนัยก็ตัดสินใจได้ผมว่านะเออเอารัฐมนตรีช่วยสองช่วยไปแรกหนึ่งรัฐมนตรี
ฮะ ฮะ
หนึ่งว่าการ
ว่าการอย่างคุณดนัยก็คิดออก
ไอ้แต่ผมไม่แลกถ้าเป็นผมผมไม่แลก
อืม
<laughs> ไม่แลกนะ
อ้าว
อ่า
บริบทการเมืองบริบทบ้านเมืองโครงสร้างอำนาจปัจจุบันเอาว่าการกลาโหมไปทำอะไร
นะ นะ เอา ผมคิดว่าแล้วแต่
มันทำอะไรไม่ได้
มุมมองแล้วแต่มุมมองนะ
แล้วแต่มุมมอง
เออถ้าผมคิดแบบเล่นๆนะเออคุณ
อืม
ฮะ
ค่ะคิดเล่นๆว่า
ดนัย
ฮะ
เออ เล่นๆว่าเออ คุณว่าการกลาโหม <coughs> คุณมีกำลังในมือระบบราชการอย่างเดียวสามสี่แสนคนนะ
อืม
คุณมียุทธปัจจัยทั้งหมด
อืม
แต่คุณบอกว่าคุณคุณบริหารอะไรไม่ได้ก็ผมว่าไม่จริง
อืม
เห็นรัฐมนตรีว่าการกลาโหมก็เจอเป็นทหารมาใหญ่โตได้
อืม
<coughs> นะ
อืมอืมอืม มันอยู่ตรง
แล้วก็เกิดได้ว่าการกลาโหมมาเอ่อคิดเล่นๆคุณดนัยนะ
ครับ
เพื่อที่จะได้แลกเปลี่ยนความเห็นนะคุณดนัยอันนี้ส่วนตัวนะครับ
ครับ ครับ
เกิดว่าว่าการกลาโหมและผมไปหยิบพลเอกที่ไหนสักคนมานั่ง
ครับ
เออ
ครับ
ผมก็ว่าได้สะดุ้งไข้กันบ้างเหมือนกันนะ
สรุปก็คือสรุปก็คือเอ่อถ้าได้บริหารจัดการ
มันมันยังไม่เกิดนะมันก็พูดเล่นๆกัน
อืม
ทุกอย่างยังไม่เกิดพูดเล่นๆกัน
ก็พูดเล่นๆกันพูดเล่นๆกันพูดเล่นๆกัน
อ่าเป็นการคิดสมมติสถานการณ์อืม
พูดเล่นๆว่าใครได้เวียนเข้าไปบริหารกระทรวงกลาโหม คราวนี้มันก็อยู่ที่จะเข้าไปบริหารจัดการทรัพยากรของทหารอย่างไรเท่านั้นเองถูกไหมฮะ
อยู่ที่ว่าจะเอาใครเข้าไป
อยู่ที่จะเอาใครเข้าไป
ไม่ใช่อยู่ที่เอาใครเข้าไป
อยู่ที่เอาใครเข้าไป
อืม
ใช่
เข้าไปนั่ง
อืม
อืม
อืมอืมอย่างนี้สิ คุณวิทยาก็เอาสองช่วยไปแลกหนึ่งว่าการขอเป็นว่าการกลาโหมแล้วก็ส่งชื่อบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ไปเป็นว่าการกลาโหมโอเคไหมอ่ะ
นะ เออผม ไม่ นั่นนั่น นั่นนั่น อันนั้นคุณดนัยนะคุณดนัยคิดนะ ผมไม่ได้พูดเลยนะ คุณพยายามในชักกระจุดใต้กลายเป็นผมพูดซะเองตอนนี้ผมก็เป็นเสียคนเริ่มต้น จากคำอธิบายคุณดนัยทั้งหมดก็ผมบอกว่าพูดกันเล่นๆนะ
โอเคพูดกันเล่นๆพูดกัน
ค่ะพูดกันเล่นๆ
มันยังไม่
เล่นๆพูด
นะคะทุก
ได้เกิด
กันเล่นๆ
คน
ขึ้นนะ
พูดกันเล่นๆพูดกันเล่นๆพูดกันเล่นๆเดี๋ยวบ่ายวันนี้บ่ายวันนี้หลังจากโหวตนายกเสร็จ
แต่ถ้าจะเอาจริงๆก็เดี๋ยวได้ว่ากันอีกที
กรรมการบริหารของรวมไทยสร้างชาติก็คงจะประชุมกันเป็นทางการแล้วล่ะ ว่าจะอย่างไรแต่คราวนี้โอเค ใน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 โควต้าเราเราคงได้สองว่าการกับสองช่วยว่าการเท่าเดิมนั่นแหละ
ใช่ครับ
ในส่วนของ ของของของว่าการสองกระทรวงเราก็ยืนยันว่าเราไม่คุยนะขอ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 ได้เหมือนเดิม
ขอ
แต่คราวนี้แต่คราวนี้ใครจะไปนั่งว่าการในนามของรวมไทยสร้างชาติจะมีการพิจารณากันใหม่หรืออย่างไรไหมครับในที่ประชุมกับกรรมการกลาโหม
เหมือนเดิมไว้ก่อนนะ ก็ ก็ก็ก็ คงคงคุยกันนะ
ต้องคุยกันต้องคุยกัน
ว่าใครจะใช่ครับใช่ครับ
คุณพิรพันธ์หัวหน้าพรรคว่าการพลังงานคงไปแตะไม่ได้แต่คราวนี้
เอ่ออันนั้นความเห็นส่วนตัวผมนะครับผมคิดว่าท่านกำลังทำงานที่ถูกจับตามองดูและก็อยากให้สำลิดผลนะ
ฮะ อืม
เราก็อยากให้ต่อเนื่องให้จบนะ
อ๋อ
โอเค
อืมต้องทำ
เพราะสิ่งที่
โอเค
ต่อเนื่อง
ทำเรื่องการปฏิรูปการแก้ไขโครงสร้างน้ำมันนี่เป็นเรื่องใหญ่
ใช่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
แล้วก็ประชาชนรอคอยถ้าทำได้จริงก็จะเป็นการเปลี่ยนปรากฏการณ์
ครับ ครับ
ในวงการน้ำมันครั้งใหญ่เลยผมคิดว่าปฏิวัติเลย
ครับครับครับดังนั้นดังนั้นต้องให้หัวหน้าพรรคให้คุณพิรพันธ์ยังอยู่ที่ว่าการกระทรวงพลังงานต่อไปแต่ส่วนว่าการกระทรวง
ความเห็นส่วนตัวผมนะครับ
ครับครับแต่แต่ที่ที่อาจจะต้องพิจารณากันหนักก็คือว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมจะสลับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ตัวจะเปลี่ยนไหมถูกไหมฮะ
อันนี้ก็ต้องฟังที่ประชุมครับนะ
อืมอืมแต่รู้สึกว่าใน
ว่าทำไมต้องเปลี่ยนและเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นใคร
เออ
เหตุผล
อืม
แต่
ที่ต้องเปลี่ยนเพราะอะไรก็ต้องมีอธิบายกันนะ
แต่ในพรรคนี่พูดกันเยอะนะในพรรคพูดกันเยอะนะ
ครับ
ในในพรรคก็พูดกันเยอะใช่ไหมฮะตำแหน่งว่าการอุตสาหกรรม
มันยังผมผมไม่เคยไปพูดแลกเปลี่ยนกับใครนะในเรื่องตำแหน่งนะผมว่าเราก็ทำหน้าที่ของเอ่อผู้ผู้เฒ่าที่นั่งเฝ้าสภานะผมก็ทำหน้าที่ของผมอย่างเคร่งครัดอยู่ในกรอบ
อืม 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 อืมอืมอืมเฝ้าสภาระวังพรรคหายนะคุณวิทยา
ใช่ผมนั่งเฝ้าป้ายอยู่แล้ว
อ๋อเฝ้าไฟอยู่
ระวังพรรคหายนะ
ว่าเวลาผมอยู่ในสภาป้ายอยู่กับผมไม่หายนะ
อืม
ทีนี้ทีนี้ทีนี้ตัวขิงขิงถ้าเข้าไปเป็นรัฐมนตรีเนี่ยระดับเลขาพรรคถ้าเข้าไปเป็นรัฐมนตรีมันต้องว่าการสิ
รัฐมนตรี
จะไปช่วยว่าการมันก็ดูไกลอยู่นะระดับเลขาพรรคนะ
เห็นด้วยครับ
โดยหลักการ ระดับเลขาพรรค
เห็นด้วยครับ
ต้องเป็นว่าการถูกต้องไหมฮะ
ถ้าหลักการเห็นด้วยครับ
อืมโดยหลักการ
ครับ
จะมี
ประเด็นก็คือจะให้ขิงเข้าไปว่าการ กระทรวงไหนอ่ะ
อืมหรือจะสับปรับสับเปลี่ยนอะไรยังไงไหมคะ
หรือจะเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีปุ้ย
เออเปลี่ยนตัว
เอ่อผมคิดว่าที่เรียนคุณดนัยนะครับ
อ่า
หลังจากนี้เราก็คงมีการคุยกันนะครับ
อืมอืม
และทุกอย่างก็ต้องมีเหตุมีผลในการคุยนะ
อืม อืมอืม
แล้วก็ได้ข้อสรุปยังไงก็ถือเป็นมติที่ต้องไปดำเนินการ
อืม อืม
ส่วนจะมอบขายใครไปดำเนินการก็แล้วแต่ที่ประชุมนะครับ
อืม โอเคได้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 แล้วตัวคุณวิทยาไม่เวียนกลับมาเป็นรัฐมนตรีอีกสักครั้งเหรอครับ
อ่ะไปรอที่ประชุม
ผมบอกแล้วผมเป็นขออนุญาตนั่งเฝ้าสภานะ
อืมเฝ้าป้ายอืม
เฝ้าป้าย
ยังเป็นความสุขของเราในการเป็นนักการเมืองในสภา
อ้าวอ้าวอ้าวโอเคคุณวิทยากราบขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณนะคะรองหัวหน้าพรรค
ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
รทสช ค่ะ
ก็ก็ก็สิ่งที่ได้จากคุณวิทยาก็คือ confirm สาระ
ที่ออกแถลงการ
จากการถอดรหัส
ใช่
ของเรา
ค่ะ
สาระในแถลงการ
ชัดเจนตามนั้นเลยที่เขียนไปไม่ผิดเพี้ยนอืม
พูดกันง่ายๆก็คือสองว่าการพลังงานอุตสาหกรรมไม่คุยนะ
อืมอย่าแตะอย่าแตะของข้าใครอย่าแตะ
เหมือนเดิมนะ ช่วยว่าการสองกระทรวง
ก็ยังสองนะ
ช่วยว่าการสองกระทรวงก็คือพาณิชย์และคลังโอเคก็มาคุยกัน
ว่าจะไปอยู่กระทรวงไหนยังไงจะยุบจะหายไปหรือตามข่าวลือที่แบบจะยึดไปอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะนั้นขอเหมือนเดิม
ปรากฏว่า ปากหมาสไตล์หมาแก่แย้งต่อ
ว่า
และถ้ารวบสองสองช่วยว่าการ
ยกระดับเป็นหนึ่งว่าการ
ไปสลับกับหนึ่งว่าการและหนึ่งว่าการนั้นก็คือกลาโหมเอาไหม
อืม
หาเรื่อง
อ่ะรอติดตามแล้วกันเอาทีละสเต็ปเขาบอกเขาอยากโหวตนายกก่อน